เหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นในเมียนมาเนี่ยกำลังอยู่ในสายตาของนานาประเทศนะคะโดยเฉพาะเสียงประณามที่ออกมาจากสหรัฐและอังกฤษใช้มาตรการคว่ำบาตรผู้นำทหารสหภาพยุโรปเองก็ระบุว่าเตรียมที่จะคว่ำบาตรกลุ่มเป้าหมายและรวมถึงกิจการที่เกี่ยวข้องกับทหารเมียนมา สมาชิก สิบห้า ประเทศของคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติก็เห็นพ้องกับแถลงการณ์ค่ะ ระบุว่าขอประณามความรุนแรงต่อผู้ประท้วงอย่างสันติและเรียกร้องให้กองทัพปฏิบัติการอย่างระมัดระวัง ขณะที่จีนรัสเซียและเวียดนาม ต่อต้านการใช้ภาษาแรงๆแบบนั้นในแถลงการณ์และไม่ยอมให้เรียกปฏิบัติการทางทหารว่าการรัฐประหารนะคะ เสียงเรียกร้องจากคนเมียนมาเองก็คือต้องการให้สหประชาชาติส่งกองกำลังนานาชาติเข้าไปที่เรียกว่า อาร์ ทู พี หรือว่าปฏิบัติตามหลักการแสดงความรับผิดชอบเพื่อปกป้องหรือว่า อาร์ ทู พี คนเมียนมาเนี่ยให้ความเห็นว่าเพื่อให้นานาชาติร่วมกันยุติสถานการณ์ที่เข้าข่ายการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์การก่ออาชญากรรมสงครามการกวาดล้างกลุ่มชาติพันธุ์และก่ออาชญากรรมต่อมวลมนุษยชาติค่ะและความเคลื่อนไหวล่าสุดก็คือ เอ็น จี โอ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด กลุ่มจาก สามสิบเอ็ด ประเทศเรียกร้องให้คณะมนตรีความมั่นคงใช้วิธียุติการค้าอาวุธกับเมียนมาค่ะสำหรับท่าทีของนานาชาติก็น่าสนใจนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าขณะนี้กำลังจับตามองไปที่สองประเทศสำคัญก็คือสหรัฐและจีนซึ่งระดับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของสองประเทศกำลังจะพบหารือกันในการประชุมที่เรียกว่า Anchorage Meeting พบกันที่รัฐ阿拉สกาของสหรัฐค่ะท่าทีของจีนและสหรัฐจากนี้ไปจะถูกจับตามองอย่างมากว่าจะเห็นตรงกันจะเห็นต่างกันหรือว่าจะแสดงท่าทีอย่างไร ต่อสถานการณ์เมียนมาค่ะ โดยโจไบเดนก็ประกาศว่านักการทูตระดับสูงและ ทีมงานคณะทำงานด้านความมั่นคงจะพบกับจีนก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของจีนและนักการทูตจะพบกันที่รัฐ阿拉สกานะคะ และก็น่าจะเป็นเวลาที่จะได้รีเซ็ต เริ่มต้นกันใหม่สำหรับความสัมพันธ์ของสองประเทศ สำหรับตัวแทนของสหรัฐที่จะไปนี่ก็คือแอนโทนีบลิงเคนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐและแจ็คซูลิวันที่ปรึกษาด้านความมั่นคงแห่งชาตินะคะจะไปพบกับจางเจียชี่กรรมการบริหารพรรคคอมมิวนิสต์และหวางยี่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของจีนค่ะ จะถือว่าเป็นการพบกันครั้งแรกของสองฝ่ายภายใต้การนำของประธานาธิบดีโจไบเดนนะคะ และเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเพิ่งจะมีแถลงการจากคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติและกลุ่มควอดหรือว่ากลุ่มพันธมิตรสี่ฝ่าย ที่มีท่าทีสนับสนุนอาเซียนและพลังอาเซียนและยังจับตาดูว่าอาเซียนจะทำงานร่วมกันอย่างไรเพื่อแก้ปัญหาเมียนมาทีนี้ถ้าสหรัฐและจีนเจอกันจะมีทีท่าอย่างไร ขณะนี้รัฐมนตรีบลิงเคนเนี่ยกำลังไปประชุมที่ญี่ปุ่นนะคะและก็ได้พูดถึงจุดยืนความเป็นจีน ของ ท่าทีของจีนที่เกี่ยวข้องกับเมียนมารวมถึงระบุท่าทีของสหรัฐที่เกี่ยวข้องกับเมียนมาด้วยค่ะ
In Burma, the military is attempting to overturn the results of a democratic election and is brutally repressing peaceful protesters. And China uses coercion and aggression to systematically erode autonomy in Hong Kong, undercut democracy in Taiwan, abuse human rights in Xinjiang and Tibet, and assert maritime claims in the South China Sea that violate international law. We're united uh, in the vision of a free and open Indo-Pacific region, where countries follow the rules, cooperate whenever they can, and resolve their differences peacefully. And in particular, we will push back if necessary when China uses coercion or aggression to get its way.
เป็นท่าทีของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐแอนโทนีบลิงเคนที่ออกมาในช่วงเวลานี้นะคะยังไม่ได้เจอกับจีนค่ะแต่ก็ดูท่าทีแข็งกร้าวกับจีนไม่น้อยเรื่องของจุดยืนต่างๆที่เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ในเชิงภูมิรัฐศาสตร์ระหว่างสหรัฐและจีนดิฉันฟังดูซุ้มเสียงแล้วก็ไม่แน่ใจว่าถ้าพบกันจริงๆเรื่องเมียนมาจะคุยกันอย่างไรนะคะอีกด้านหนึ่งทางเจ้าลี่เจียนโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของจีนย้ำเรื่องคุณค่าประชาธิปไตยค่ะว่าต้องถือว่าเป็นมาตรฐานของแต่ละประเทศและก็ไม่ควรจะเอามาตรฐานของอีกประเทศหนึ่งมาตัดสินอีกประเทศหนึ่งค่ะ
民主是全人类的共同价值。实现民主没有固定模式，也不存在标准答案。真正的民主必须是扎根本国土壤，服务本国人民。